ยางพารา ที่ใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามเพิ่งกรีดไปเมื่อเช้านะครับหยอดกรวดเพิ่งเสร็จ นี่ลองลองนี่ครับนี่ได้ขนาดนี้ครับหนึ่งมีดครับ ใส่ปุ๋ยมาก็ประมาณสิบห้าวัน เรามากรีดดูครับว่าเออน้ำยางเป็นยังไงครับ นี่ นี่ครับ นี่ลักษณะของน้ำยางครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือสวนยางครับที่ใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสาม สุดยอดไหมครับพี่น้อง ประมาณสามมีดครับสามมีดจะไอเต็มกับแปงละหนึ่งโลนะครับเต็มนะครับสามมีด เป็นอย่างนี้ทุกต้นหรือเปล่าครับเอาเราไปดูครับไหนลองกรีดต้นนี้ดูซิ ครับ กรีดต้นนี้ดู เป็นยังไงมั่งครับ นี่เป็นยังไง นี่ครับ นี่สุดยอดครับ จะไหลอย่างนี้เลยครับจะไหลอย่างนี้เลยสุดยอดจริงๆครับ สามมีดเต็มกับแปงละหนึ่งโลนะครับ นี่ครับหน้าคนกรีดเจ้าของสวนยางนะครับเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นคนเสนอปุ๋ยแล้วครับ เอายังไม่พอครับลองดูต้นที่สามดู อืม ชึบ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆครับ น้ำยางจะข้นครับน้ำยางข้นน้ำเลี้ยง จะไม่ค่อยมีนะครับน้ำเลี้ยงน้ำใสๆจะไม่ค่อยมีมีแต่น้ำยางครับน้ำยางเสถียรออกเสมอครับ ปีหนึ่งใส่อยู่แค่ครั้งเดียวครับถ้าปีหนึ่งใส่แค่ครั้งเดียวครับสุดยอดสวนยางนี่ก็ จะสะอาดนะครับหญ้าจะไม่ค่อยมีครับ ใบยางจะหนาครับใบยางหนา แสงแดดจะส่องไม่ค่อยถึงโคนพื้นหญ้าก็เลยไม่ค่อยจะมีครับผมนี่คือสุดยอดครับสวนที่ใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามสวนนี้ใส่มาโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ใหม่งวดต่อไปนะครับ